ครับ สวัสดีครับ วันนี้กับผมก็จะมานำเสนอแบคทีเรียในดวงใจนะครับผม Bifidobacterium Brown นะครับ ครับจุลินทรีย์สุขภาพ Bifidobacterium นะครับ เป็นหนึ่งในโปรไบโอติกจำนวนมากกว่า ห้าพัน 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 สายพันธุ์นะครับ ที่อาศัยอยู่ในลำไส้ยกตัวอย่างเช่น แลคโตบาซิลลัส แซคคาโรมัยซิส นิฟิแบค นิฟิแบคทีเรียมนะครับ และอื่นๆเป็นต้น โดยเจ้าแบคทีเรียสุขภาพนี้เป็นจุลินทรีย์ดีนะครับ ครับ และอีกสายพันธุ์หนึ่งซึ่งเป็นจุลินทรีย์สุขภาพที่เหมาะสมกับเด็กแรกเกิดจนถึงวัยผู้ใหญ่เลยจะทำหน้าที่ปกป้องลำไส้และเสริมภูมิคุ้มกันต่อร่างกาย เพื่อมีบทบาทในการย่อยอาหารนะครับ และส่งเสริมการผลิตสารสื่อสมองส่งกลับไปยังระบบประสาทด้วยครับ ลำไส้ส่วนที่สองนะครับ ที่ร่างกายเมื่อลำไส้แข็งแรงร่างกายก็จะแข็งแรงไปด้วยนะครับ บิฟิแบคทีเรียมบราวน์คือจุลินทรีย์ที่ดีที่สุดสามารถช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันกับร่างกาย ซึ่งเด็กแรกคลอดทางธรรมชาติอาจจะมีโอกาสได้รับจุลินทรีย์สุขภาพตัวนี้ตั้งแต่แรกเกิด ทางช่องคลอดของคุณแม่ทั้งให้เด็กมีพื้นฐานร่างกายที่แข็งแรงกว่าเด็กที่ผ่าคลอดนะครับ และขณะเดียวกันเด็กที่ผ่าคลอดจะอาจจะพลาดการได้รับจุลินทรีย์ตัวนี้ด้วยครับ แต่ก็คุณแม่ก็จะสามารถเร่งคืนภูมิตั้งต้นได้นะครับด้วยน้ำนมของคุณแม่ที่อุดมไปด้วยสารอาหารมากกว่า สองร้อย ชนิดนะครับ คือ บิฟิโดแบคทีเรียมนะครับ ที่นอกจากสร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กผ่าคลอดแล้วยังช่วยแก้ปัญหาและบรรเทาอาการลำไส้แปรปรวนได้ดีอีกด้วยนะครับ ลำไส้ที่มีสภาพเหมาะสมกับจุลินทรีย์สุขภาพจะเติบโตได้ดี สามารถป้องกันลำไส้จากเชื้อโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพและยังมีลำไส้ที่สุขภาพดีขึ้น และก็ความสามารถในการผลิตสารสื่อสมองได้ดีอีกด้วยครับ